สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีครับผมผมลิงลม ไปเหมือนลมวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเอ่อ เปิดไข่นะเปิดนี่แหละที่เรามีนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ มาไม่รอช้าเพื่อนๆอ่าเราเปิดอ่าปีกก่อนดีกว่าเอาแฟชั่นก่อนนะ ไป เดี๋ยวรอบนี้เราจะเปิดกันแบบเอ่อ ทีละใบบ้างนะเพื่อนๆนะ รอบที่แล้วเราก็เปิดสิบไปแล้วนะ ที่ผมทำคลิปไว้นั่นแหละเพื่อนๆโอ้โหประตูทองเพื่อนๆนะเปิดหัวกับประตูทองเพื่อนๆเป็นไง นะประตูทองเอาเรื่องล้วงเข้าไปก่อน นะ แบบนี้มันต้องล้วงเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วก็เปิดกันหน่อยประตูทองเปิดหัวเลยอ่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ คลิปนี้ไม่เค็มนะผมผมบอกไว้นะคลิปนี้ไม่เค็มเปิดกันไปเลย อือหือวิกเอาได้เอา ได้อยู่วิกสวยอยู่ เออประตูทองเปิดหัวเป็นไงดิเพื่อนๆอิจฉาต้องอิจฉานะเออวันนี้คา คาคลิปกันไปก่อนนะ ถือว่าทำได้สุดยอดมากๆนะเออเปิดหัวได้ดี จัดไปครับผมประตูทองประตูแรกนะเปิดหัวไปแล้ว อืมประตูเขียวรอบนี้ ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็เอาเท่าที่เพื่อนๆ เท่าที่แบบ เท่านี้นะเพื่อนๆนะ ไป จัดกันไปต่อ ชุดนี้ว่าไงลงมาแล้ว อือหือประตูม่วงเพื่อนๆนะประตูม่วง จัดถือว่าได้อยู่นะเพื่อนๆนะ ประตูม่วงแบบนี้เราก็ล้วงเข้าไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้เราก็ได้เห็นประตูทองมาแล้วอืมเมื่อกี้น่าจะเปิดไข่นะ แต่ไม่เป็นไร เขาให้คอร์สเราก็เอาคอร์สนะเพื่อนๆนะ จัดกันมาอีกสักยกหนึ่ง วันนี้เปิดหัวกับประตูทองครับ ลิงลมมาแล้วรอบนี้อืมลิงลมมาดิรอบนี้ นะ มันต้องเห็นประตูทองอีกนะ มันต้องเห็นประตูทองอีกแหละ เชื่อเถอะ ประตูทองจ๋า จงออกมานะจ๊ะ ประตูทองจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อออกมาแล้วเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ อืมอืม ชุดนี้ ชุดนี้ไม่เกลือ คือเราจะเปิดทีละใบดีกว่าเพื่อนๆนะ ดูนะว่าเปิดหลายใบก็เจ็บปวดนะ คือรอบที่แล้วผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละเพื่อนๆนะประมาณหกสิบแต่ว่าผมเอามารวมมันไม่ได้ก็อย่างว่าแหละนะ คอมผมไม่ได้แบบหรูหราหมาเห่านะ ก็เอาแบบ สเต็ปพื้นๆไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ก็มีสุลต่านสนับสนุนช่องเราอยู่สักนิดนึงก็ยังดี ช่วงนี้ ประตูทองจ๋า ช่วงนี้เขาก็ ช่วยเราซื้อเพชรนะโอ้โหประตูม่วงอีกแล้วนะอือ ประตูม่วงอีกแล้วเพื่อนๆเอาเรื่องนะเพื่อนๆนะ รอบนี้นะ อ่ะ ประตูทองปีกหน่อยดิขอร้องขอนะประตูทองแบบปีก โชว์ประตูทองให้เพื่อนๆเห็นหน่อยปีกอ่ะ อืมนึกว่า จะเฮ้ยม่วงว่ะเอาเรื่องนะ อัพสองชั้นไปเลย อือหือ นี่ปีกมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ปีกค้างคาวยุคสมัยผมยุคเก้าสิบนะเมื่อก่อนปีกนี้ก็ถือว่าเป็นปีกของเด็กๆเพิ่งเริ่มหัดใส่ปีกนะ ปีก พี ซี โอ้ยม่วงอีกแล้วเพื่อนๆอือ นะ ลิงลมมารอบนี้ผมบอกไว้ ไม่ได้ล้วงแล้วนะรอบนี้นะโอ้โหเสียดายน่าจะเข้าไปล้วงหน่อยนะ อยากกันมาเพื่อนๆขออีกสักทองนะ อีกสักทองนี้เพื่อนๆมีกระตุกนะรอบนี้นะมีกระตุกนิดนึง แต่เดี๋ยวเราก็ล้วงเข้าไปสักหน่อยนะ รอบนี้อัพทองหน่อยเถอะ อัพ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  อืมไม่อัพเลยเพื่อนๆโอ้โหปีกนี่ ปีกมานะเพื่อนๆนะปีกรอบนี้มันต้องปีกรอบนี้มันต้องปีกทองแล้ว ผมว่า เพื่อนๆนะ รอบนี้มันต้องปีกทองแล้ว ปีกทองจ๋าอืมไม่มาว่ะเพื่อนๆน้ำเงินอีกแล้วว่ะ สงสัยน่าจะเห็นทอง ต้นคลิปนั่นแหละ กลับลงมาแล้วจังหวะนี้เป็นไง เหลือใบเดียวแล้วปีก ปึ๊บอื้อหือไม่สวยเลยวะ เฮ้ย ปีกเราก็เฟลไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ต่อไปไข่ไหมไข่มีห้าใบ นะ จัดกันไปอืม เอาฉ่ำแบบโหดๆมาหน่อย กระตุกหน่อยนะกระตุกหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่า ก็อย่าง นั้นแหละอืม อัพไป อุ้ย รอบนี้ต้องอัพแล้วเพื่อนๆนะ เราเหลืออีกสามใบ ใบนี้เป็นไง ขอเด็ดๆหน่อยนะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนเป็นไง ม่วงมาแล้ว ม่วงจ๋า ขอล้วงหน่อย ล้วงแล้วเพื่อนๆ ล้วง อืม จับไม่ติด อืม รอบนี้เขย่าหน่อย สวย อัพทองไป อัพทอง อืม นึกว่าจะอัพสักหน่อยเพื่อนๆนะ ไม่ยอมอัพนะ สงสัยเราจะได้เห็นประตูทองประตูเดียวแหละเพื่อนๆนะ ดูแล้ว ได้วิกผมสุดเท่มาอันนึงนะ ก็ยังดี โห ขาเลี้ยงเลย ปิดท้าย ปิดท้ายคลิปแบบสวยๆงามๆหน่อยนะ เหลือสองใบนะเพื่อนๆ <coughs> เหลือสองใบ จัดมา สับลงไปแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆว่ารอบนี้จะออกอะไร อืม มาแล้วครับผม สับลงไปม่วง อืม เพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อน ล้วงลงเข้าไปนะเพื่อนๆนะ ล้วงเข้าไปนะ ล้วงเข้าไป แล้วก็ รอบนี้จับอันเดียว เขย่า อืม ไม่เขย่าเพื่อนๆ ไป เหลือเดียวแล้วนะ ก็ถือว่า ถือว่า ก็ หวาน หวานแบบไม่เจี๊ยบนะเพื่อนๆนะ หวานแต่ไม่เจี๊ยบ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ นะ โอเค เราก็ได้ประตูทองมาหนึ่งประตูนะ เพื่อนๆ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือและไม่ แล้วก็ไม่ ไม่หวานเจี๊ยบนะ แต่หวานธรรมดานะ ผมลิงลมไปเหมือนลม ฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย